สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกับข้าวแบบง่ายๆนะคะ วันนี้เป็นแกงส้มกุ้งปลากระป๋องผักรวมค่ะ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของผักนะคะ วันนี้ใช้ดอกแคถั่วฝักยาวแล้วก็มะละกอค่ะ มะละกอเราก็จะสไลด์เป็นชิ้นหนาๆหน่อยนะคะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ พอน้ำเดือดดีเราก็จะใส่พริกแกงส้มลงไปละลายค่ะ ตามด้วยปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะคะ เพื่อนๆจะใช้ตำละเอียดก็ได้ หรือจะใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็บี้ให้แตกเลยค่ะเดี๋ยวเราจะใส่มะละกอแล้วก็ถั่วฝักยาวลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกยากค่ะ ใส่ลงไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะแกงต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้มะละกอแล้วก็ถั่วฝักยาวสุกดีนะคะพอเราแกงมาเรื่อยๆนะคะ มะละกอกับถั่วฝักยาวก็สุกดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ดอกแคลงไปนะคะ เดี๋ยวจะแกงต่อสักประมาณสองนาทีเพื่อให้ดอกแคสุกค่ะค่ะ ดอกแคของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ดอกแคเขาจะสุกง่ายนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กุ้งสดลงไปค่ะ ส่วนกุ้งสดนี่ก็จะสุกง่ายมาก เราก็จะใส่ทีหลังนะคะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ เข้ากันดีแล้วเราก็ชิมรสตามที่เราชอบค่ะ รสชาติของแกงส้มก็จะเปรี้ยวหวานเค็มสามรสนะคะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการทำแกงส้มกุ้งปลากระป๋องผักรวมนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ